ช็อปสุดคุ้มแค่หนึ่งสตางค์จาก Codashop X Shopee ซื้อคูปองมูลค่า ห้าสิบ บาทในราคา หนึ่ง สตางค์แล้วมาช็อปที่ Codashop ได้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค้นหาสินค้าด้านบน หรือกด Deal Near Me และกด Online Voucher จากนั้นเลือกคูปองที่จะซื้อ และกดซื้อตอนนี้ กดชำระ ใส่รหัสผ่านเพื่อทำธุรกรรม สามารถตรวจสอบรายละเอียดคูปองได้ที่ดูดีลของฉัน โอเคเรียบร้อย สวัสดีวัยรุ่นอินเดียวันนี้เรามาเล่นแชมเปี้ยนตัวใหม่ Akshan และ skin ที่ไม่มีขายใน พี ซี Battle Academy มีคนเดือด เอาแล้วเอาแล้ว อย่าตีกันทุกคนมันเสียเวลา ต่อยกันเลยสิครับโลอะไร ไม่คิดว่าวัยรุ่นอินเดียจะได้เป็นเด็กนักเรียนด้วยนะเนี่ย มาดูท่ารีคอ เปียวเปียวเปียว ท่าอย่างเท่ มาครับ support ตอนที่เรารีวิวแชมเปี้ยนเนี่ย ไปเล่นในเซิร์ฟ พี บี อี skill สามยากมาก แต่นี้ใช้ได้แล้ว โอ้ยโอ้ย สวย มาดิโมไฟ โมไฟแฟด ไป ก่อนได้ไหมเนี่ย
Retreat from the enemy champ. Danger. Champion.
ลึกไปเพื่อน เอาไม่ได้
First blood.
หาตัวมาแล้วเนี่ย
Top turret is under attack.
เอาเลย สวย อุ้ย ตายตายตาย เฮ้ย เอา
Ally slain.
ชาร์จน้อยไป คิดว่ามันจะตาย
On my way.
เสียดายโคตร อ๋ออ๋อตาย
You have been slain, slain.
มาลูเซียนลูเซียน
Ally slain. Middle turret is under attack.
โดนโมไฟขัดแล้ว ไอโมไฟเนี่ย เราต้องไม่โดนอัลติโมไฟเลยแฟด
Enemy slain.
อืม ถอยมาก่อน เรามียูเรามียู
Ally slain.
ไม่ได้ damage มันไม่พอตัวเนี่ย
Turret is under attack. On my way.
ห้าว เหรอ ห้าวใช่ไหมเข้ามานี่ มันตายมันตาย
You have slain an enemy. On my way.
โอ้ย เยอะมากเลย
On my way. Enemy turret destroyed.
นี่ก่อน
Ally slain.
เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย แอนนี่ แอนนี่
Enemy double kill.
What
Enemy rampage.
เดินผ่านไปเฉย
You have been slain.
Easy!
เอ้ยทำไมผมรู้สึกคุ้นๆกับบิดแขนตัวนี้มันตัวเดิมนี่หวะ <laughs> ทักทายเพื่อนหน่อยไงหนุ่มทีมเดิม <laughs> ตัวใหม่ช่วยทีมไม่ได้เลย
Help me! Easy!
ฟัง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 โค้ชปิดแข้ง โอเคครับโค้ชแล้วไงต่อ ครับ เป็นแผนที่ดีมากครับโค้ช อุ้ย อุ้ยโค้ชเอาเรื่องว่ะ ผมมาแล้วครับโค้ช
Enemy slain.
เอ้ยไม่ทัน
Enemy slain.
ไอเหมียวไอเหมียว อุ้ยมันมัน อันนี้ก็เฮ้ยเฮ้ยตาย
Enemy slain.
ไปก่อน
Ally slain.
เข้าไม่ได้นะไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างสวย
You have slain an enemy.
เขาจะเอามังกรแล้วรู้ไหมเนี่ยมังกรไฟด้วย เอ้า เฮ้ยผมลงมาติอันนี้ได้
Enemy slain.
หาทางเข้าอยู่ นี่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  โอ้ยมีอันนี้อ่ะ
Ally slain.
สายะสายะ
Enemy slain.
อุ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย <laughs> อู้โคตรเท่ว่ะ
First turret destroyed. The enemy team has slain the dragon.
เท่จัดเลยสลิงหลบ เออเมื่อกี้แจ็คน่าจะมาช่วยนะเสียดายมังกรไฟ ทีมผมก็เดือดไม่พักเลย หลบ เฮ้ยทำดีครับโค้ช มันหนีไปนู่นนะเดี๋ยวผมตามผมตามผมหายตัวอยู่ ฟาร์มอย่างนั้นเหรอฮะ
Have slain an enemy. Top turret is under attack.
เลนก้าเลนก้า เฮ้ยโดนน้ำอับ
Killing spree.
นี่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 
Double kill.
นายซื้อ สายานี่ถอยดีกว่า
Rampage.
กลับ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  เฮ้ยเลนก้า เฮ้ย เล่น เล่นเล่น
Middle turret is under attack.
เอาสายาให้ตาย
Enemy is dominating. Enemy double kill.
ไอ
Enemy triple kill.
เอ
Enemy is Legendary. Enemy quadra kill.
ไม่
Enemy is legendary.
ไม่
You have slain an enemy.
หิวเหรอ
Bottom turret is under attack.
หิวเห รอหิวเหรอนี่ไงครับไงครับผมชุบสี่คน
Triple kill. You are on a killing spree.
โชว์สลิงสักหน่อย อ้าว <laughs> ด่าเฉย โอ๊ย แรง หนีก่อนไหมหนีก่อนไหม
Ally slain.
โอ้ยมันมาใกล้อ่ะ
Enemy double kill.
โห
Nexus is under attack.
<laughs> นอนแอ้งแม้งเป็นระนาวเลย
Enemy is legendary.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจบเกมแล้วกดต่อจะ
Nexus is under attack.
เจออีกปะวะ
Nexus is under attack.
เอ้ยมันไม่เจอเพื่อนรักเพื่อนเราไม่เจออ่ะ เอา เฮ้ย กำลังไปช่วย ไอ้นี่
First blood.
ปิงเก้าร้อย เก้าสิบเก้า
You have slain an enemy ally.
ชัวร์ยืนนิ่ง
Enemy slain.
เยี่ยมมาก มีคนตีมังกร มันเนียนมันเนียน โอ้ยโยโย่ไม่ทัน
Team has slain the dragon.
นี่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 
Ally slain. You have slain an enemy.
ชิโม ได้หมดได้หมด
Ally slain. Enemy slain. Double kill. Turret is under attack.
ตอนแรกเขาไม่ได้ใส่ฮูดใช่ไหมพอกด skill สองใส่ hood แล้วก็ย่องเบา วิถีโจร มาดิครับ
Killing spree.
ส่งมาดีแฮเกมนี้
Rampage.
อู้เลนปั๊บเนี่ยเอ้ยเอ้ยรักรักรัก ถอยไหม
Danger.
ไม่ เยอะจัดจัด นึกว่ามีสองค
You have been slain.
น
Shut down. Attack this champion.
<laughs> เอามันหน่อยดิ เฮ้ย target ตัวนี้แน่
Slain an enemy.
ต้องมาก่อนละ มันบินมาหาผมเนี่ย โอ้โหเอ
You have been slain.
้ ย ขอได้ไหมครับเนี่ย อ้าวเพื่อน เอาดูมันดิ
Enemy is unstoppable.
ห้าวเหรอห้าวบินเข้ามาฮะ
Enemy double kill.
ตาย
Enemy is dominating.
ชุบได้สองคน
You have slain an enemy. Enemy slain.
มังกรมังกร
Shut down.
ไป โอ้ยอยู่ย ดี
You have slain an enemy.
อยากจะ ฟามมากๆมาเร็ว มาเร็ว
On my way.
โอเค มี ข้างๆแล้วเนี่ยรักกับทีโม่
Your team has slain the dragon. Ally slain.
ไอ้นี่ดีกว่า ไม่
You are on a killing spree.
โดนล็อก
Enemy double kill.
อะโถ โอ้ยโอ้ยเข้าบ้าน
Inhibitor turret is under attack.
เต็มเต็มเลยเห็ด โอ้ย ตรงนี้ เรายังเรายังเรายังชา
Ally slain.
ร์จตู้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 เอ้า
Ally slain. Inhibitor turret is under attack. Enemy slain.
ตาย
You have slain an enemy.
ต้องเสียแฟดเลย มิดฟอร์ตัวเดียว easy
Attack this champion.
ไปด้วย
Your team has slain Baron Nashor.
ฟรีบาลอน ฟรีแชมเปี้ยน
Enemy turret destroyed.
ล่องมาล่องมา ชิวาน่ามาแล้ว
The enemy team has stolen the Elder Dragon. Enemy slain.
เฮ้ย ทีโมทีโมเฮ้ย เจอว่ะ
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
นี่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 สวนได้
Enemy slain.
มีคนแฟดแฟดเฟล
Rampage.
เฮ้ย เอ้า เจอโต <laughs> ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง
On my way. Retreat from the,
เฮ้ย
retreat from the, retreat from the enemy champion.
เพื่อน เพื่อนหนี
Ally slain. Ally slain. Shut down.
ทิ้งเราคนเดียวก็พอไม่น่าเข้าไปเลยเพื่อน กันบ้าน โอ้โห super minion เยอะจัง เอ้า ปิง
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
ใครเนี่ย เอ้ย ชา
Ally slain.
ร์จ อ้าว
Enemy double kill.
<laughs> อยู่ดีๆ ก็ล้ม
Nexus is under attack.
ตัวนี้ไม่เคยชนะเลย
Easy!